อ่านะครับ ส่วนปุ๋ยนะครับที่จะนำมาหว่าน ลงแปลงนาวันนี้นะครับ หลังจากสูบน้ำใส่แล้วนะครับ อ่าก็มีนะครับผมใช้สูตรอ่าสิบหก สิบ สิบหก สิบหก แปดนะครับ แล้วก็บวก เก้าจุดหนึ่ง นะครับเป็นกำมะถันของยี่ห้อ อโกรนะครับอโกรเฟสนะครับของหัววัวคันไถนะครับของหัววัวหัววัวคันไถนะครับ สูตรนี้ ใช้เป็นประจำนะครับเป็นตัวเป็นตัวหลักนะครับเป็นตัวหลักเป็นตัวพื้นเลยนะครับ ในการนำไปผสมนะครับกับ ยาล่านะครับยาล่าเนี่ยเป็นเม็ดสีฟ้านะเป็นเม็ดสีฟ้านะครับ สูตรสิบหก สิบหกนะครับผมใช้ปกติสิบหก สิบหกกับสิบห้า สิบห้านะครับ แล้วก็ ปุ๋ยช่อฟ้านะครับอยู่ ของเป็นสูตรนะครับ สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์นะครับสี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ด้าน อยู่ด้านล่างนี้ครับอยู่ด้านล่างนี้นะครับเป็นช่อฟ้านะครับปุ๋ยยูเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยยูเรียนะครับ อ่าสี่สิบหก ศูนย์ศูนย์นะครับก็จะนำปุ๋ยนะครับสามสูตรนี้นะครับมาผสมกันนะครับ ในอัตราส่วนเท่าๆกัน แล้วก็นำไปหว่านในแปลงนะครับนำไปหว่านในในแปลงนะครับผมก็ใช้สูตรนี้เป็นประจำนะครับเอาคลุกเอาคลุกกันแล้วก็เอาไปหว่านนะครับ ที่ขาดไปได้ก็มียี่ห้อนี้ครับเนี่ยข้างบนเนี่ยเป็นตัวหลักเลยครับยี่ห้อหัววัวกันไถเนี่ยใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดีมากเลยนะครับ อ่านะครับแล้วก็ของ ของอ่าของยาล่านะครับสูตรสิบห้า สิบห้า หก สิบหกนะครับนี่ก็ใช้ดีนะครับ ช่อฟ้านี่ก็ใช้ดีมากนะครับใช้ดีมากนะครับ นะครับก็คลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ